นี่กำลังเนี่ยไอเด็กคนนี้ลำบากมากเลยนะสมัยก่อนลำบากจริงๆจะซื้อเสื้อยังไม่มีตังค์อ่ะเนี่ย แม่ต้องบอกว่าเขายังไม่บริจาคมาเลย ตอนเด็กๆนะไม่มีแล้วนี่มันยังคิดในใจว่าเราที่บ้านเราต้องรอแต่ของเขาแจกเหรอแม่ เนี่ย เนี่ยไม่มีจริงเนี่ยและไอเด็กคนเนี้ย ชื่ออะไรล่ะ เออใช่ เออไอ้ตั๊กอ่ะมันก็เลยมันชอบใส่บาตรตั๊กชอบใส่บาตรนะตั้งแต่เด็กอยากใส่บาตรแต่ไม่มี เห็นเขามีรถจากเครื่องมอเตอร์ไซค์ไม่มีไปผ่อนเนี่ยไปหาเก็บทำหมดไอ้ตั๊กอ่ะ นะข้าวโพดยังเคยไปหักเลยทำหมดอ่ะแต่ตั๊กมันก็ดีมากนะความกตัญญูสูงอ่ะปรบมือให้เขาหน่อยนะกตัญญูสูงนะ เนี่ย ไปทำงานสมัยก่อนยังไม่มีแฟนนะ ไม่มีเงินเลยนะตกลำบากด้วยห้องนอนก็ไม่มีไปอาศัยเพื่อนกันสี่คน ไม่มีแล้วแม่โทรไปว่าทำไมไม่ส่งตังมา มันยอมขายทองห้าสิบตังค์เพื่อส่งบ้าน แล้วทางบ้านก็นึกว่าไอ้ตังมีเงิน เขาก็เลยบอกกูขออีกพันหนึ่งไม่ได้เหรอตังบอกไม่มี เนี่ยคนอย่างเงี้ยเขาเรียกบุญเก่า แล้วกรรมเก่าก็ตามมาแล้วแต่ก็สู้ไปจนได้ดี เนี่ยถึงเวลาวันนี้เดี๋ยวเดินก็จะครบละ เดี๋ยวเดินใช่ใจเราอะอยากกลับอยู่แล้วอยากกลับมาอยู่บ้านใกล้เขาไม่อยากอยู่เมืองอ่ะหนูอยู่ออกบ้านมาตั้งแต่อายุสิบแปดอ่ะออกมาด้วยร้องไห้ด้วยนะ มาแบบร้องไห้อ่ะเหนื่อยนะทำทุกอย่างเนี่ยเห็นไหมคนเขาอะ เวลาคนเราอะต้องนะเนี่ยเขาไม่แพ้ชีวิตนะ สมัยก่อนเขามีแฟนแรกเนาะแล้วมันเขาไม่มันอยู่ด้วยกันไม่ได้อกหักมันก็จะไปแพ้เนี่ยเขาไม่แพ้นะก็เนี่ยสู้ไปนะตังนะเนี่ยเนี่ยเห็นด้วยอาจารย์อาจารย์ไม่ได้ รู้จักไอ้คนนี้นะแต่ว่าปู่เขาให้แนะนำให้เป็นตัวอย่างคนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเป็นพวกคนเราอะที่พวกพวกสาวๆอะก็เนี่ยทำอย่างพี่เขาเนี่ยก็ดีเนี่ย ก็ต้องพิจารณาสู้เขาบอกแล้วเขาจะร้องไห้วันนี้วันเดียวแล้วเขาก็จะทำให้หมดเนี่ยจนบ้านแม่เขาเนี่ยก็น้ำเหงื่อเขาเลยนะเนี่ยที่หลังคาพี่น้องนอนกันอยู่ห้าชีวิตอ่ะอีพวกนั้นเปิดพัดลมมันเย็นเย็นไม่รู้หรอก ไม่รู้ว่าไอ้ตังมันเย็นจะตายอยู่แล้วกูทำจะตายอยู่แล้ว ได้ไปไปสู้รวยอย่าลืมจันแห้วเด้อ ตักตักไปเอาตรงนู้นตรงนู้นที่ที่นึงอะไปเอาเลยเอานี่นี่เอา เอาไป ไปคล้องนะอาจารย์แห้วนี่เขาบอกแม่เมตตาสูงนะ ให้รวยนะโนมปังปัง เนี่ยปกตินี่ไม่ค่อยไปดูดวงไหนแล้วชอบมาวัดจันแห้ว พอเขาชวนมาปุ๊บมาเลยนะ อันนี้กลับไปรวยนะ ไอเนี้ยอย่ากินเหล้านะอย่าหัดกินเยอะนะจวบจวบนะนะคน อ่าเก่งใจถึงเป็นไงเป็นกันเนาะเหมือนป่าป่าก็ใจถึงอ่านี่รวย นี่กลับไปถูกหวยนะ อ้าวไอ้นี่กลับไปเริ่มรวยใหม่แล้วลูกถูกไป ไปเลยยื่นวีซ่าวันจันทร์สองประเทศเลือกเอาเลย จะประเทศอะไร ไปเลยเกาหลีมีเพื่อนแกรออยู่สี่คนไป เอาเงินสักสิบล้านไปแล้วให้แฟนให้ไปเปล่าเอาบอกเขาเลยว่าไปเดี๋ยวพิมพ์เงินมาให้ไปเอาไงก็เอาคุยกันไป ลอดท้องมังกรเด้อลอดท้องมังกรจะได้หายเจ็บขานะเอา เอาไอ้นี่ก็ดี นี่ไปไม่ได้นะเมืองนอกอ่ะ ไปนี่โดนทุบเนาะ เอาให้รวย
ชิดตามมาครับชิดตามมา
เอาบางคนไปได้บางคนไปไม่ได้แล้วไปแล้วโดนทุบ
ไปเลยครับ ไปเลยครับ
ให้รวยเด้อนี่สบายแล้วสู้ๆเอามา
ไปเลยไปไหน
นี่หมดเคราะห์วันนี้พอดีเลย เอานี่กลับไปจะได้สร้างบ้านใหม่หลังใหญ่มาก
สิบครบเลย
นะ
ทำบุญใส่ตู้เลยนะครับ
ภาชนะต้องเอารอบหลังเด้อ ภาชนะนาคราช นี่กลับไป น่าเหรียญนาคราชก็แจ๋วแล้วน่ะเหรียญเหรียญน่ะอันนี้รวยละอันนี้กำลังจะได้ดี
ขยับตามมาครับ
กลับไปฟังอีกสิบล้าน เอานี่กลับไปสำเร็จ ทองหมดไปหลายลูกแล้วมีคนซื้อให้อีก นะดีใจด้วย ก็ได้นะแกมีไฟดี แกมีไฟตรงนี้พอดีใครที่มีไฟมีปานตรงนี้คู่กันมักจะมีคนอุปถัมภ์เนี่ยมีคนโอนตังก็กำลังจะโอนให้ แกดีกันจะเห็น จบเลยจ้ะไม่มีอะไรใจเกลี่ยได้ แต่เล็ก ไอ้นี่เข้าในร้อยได้นะก็จะ นะเอาหมอก็ได้ นี่เป็นลูกเจ้าแม่กวนอิมไม่ค่อยเห็น
ลอดท้องมังกรเลยครับ ลอดท้องมังกรเลย
จะเปลี่ยนงานไหม ไม่เปลี่ยนก็อยู่นี่เลยผมจะเปลี่ยนตำแหน่งให้ กู้ผ่านเลยเอากี่ล้าน สองล้านก็ให้เลยแล้วดีแล้วสองล้านจะไปเคลียร์ล้านเจ็ดให้หมด
สามสิบกว่า
นะ
สามสิบกว่า
จบไม่มีอะไรเคลียร์กันแล้วตกลงละตอนนี้เขาไม่อะไรแล้วนะ ให้จบแล้ว
ลอดซุ้มมังกรนะ
นี่ดีแล้วนะนะ
ลอดซุ้ม
กำลังเนี่ย อาจารย์ลงให้ไปแล้ว
ทำบุญสร้างพระใหญ่จากตู้นะ
นุ่มนุ่มแฟนชื่ออะไร
ชื่อปิ๊กครับกวิน
เอ้ย แล้วเดิมแฟนชื่ออะไร แฟนมาเปลี่ยนชื่อมาสองรอบนะแฟนแก
ใช่ครับ
รอบนี้รอบที่สามใช้คาอยู่เนี่ยเออ เรากับเขาเลิกกันไม่ได้นะแต่ว่าดวงมันวนไปวนมาเนี่ยเราต้องไปบวชแล้วบวชพระกี่ครั้งละ
บวชครั้งเดียวครับ
เมื่อกี่วัน
สองเดือนครับ
อืมอย่างนี้ต้องไปงั้นน่ะต้องไปหาบวชชีพราหมณ์ สักเจ็ดวัน ถ้าไม่งั้นไม่ได้หรอก คือมันขึ้นไปแล้วมันไม่สุด เข้าใจไหมเนี่ย
ครับ
แล้วมีคู่ทีไรมันจะมีเรื่องอ่ะ แล้วมีเรื่องไม่ใช่เรื่องอะไรนะมันเป็นเรื่องของแบบกรรมอดีต เข้าใจแล้วจะต้องทะเลาะกันกลางคืนสังเกตป่ะ
ครับ
เออคู่นี้มันชอบทะเลาะกันกลางคืนพอห้าทุ่มเป็นกัน เข้าใจไหมเนี่ยมันเคยหนีกันสองรอบแล้วอ่ะ เข้าใจเอาเดี๋ยวเจ้าลงให้ไป แล้วทำอะไรอยู่อ่ะ
ที่ทำขายออนไลน์แล้วมีบริษัทออนไลน์ ขาย พวกครีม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 ยา
เนี่ยนี่จะขายดีนะ
ครับ
เนี่ยต่อไปจะปังนะเนี่ยตัวเนี้ยกำลังเริ่มแล้วมันปรับสูตรไปแล้ว อนาคตจะมีลูกทีมใหญ่นะ นี่นี่ก็ดีอ่ะ
ครับอันนี้บำรุง
เนี่ยเนี่ยใครกินของเขานะสองกระปุกหน้านี่ใสขึ้นมาเลยนะแล้วก็มดลูก
อ๋อนี่ยาบำรุงสายตา
ก็มันเป็นมันเป็นถึงมดลูกนะ ตัวเนี้ยเขามีเสริมอะไรเกี่ยวกับมดลูกก็ไม่รู้ เนี่ยต้องไปถามเขาเขารู้ แต่เขาออกภายนอกก็คือให้ตา
ครับ
แต่ภายอ้อมอ่ะเขามีบำรุงด้วยนะตัวเนี้ย
ครับ ครับ
ใครที่กินของเขาไปอ่ะมันจะหน้ามันจะใสยังไงไม่รู้นะต้องไปถามเขาว่า
ครับอาจารย์
ผมอาจจะไม่รู้ได้ใส่ในเขาใส่อะไร แต่ออยเขาต้องให้ใส่ให้เกี่ยวกับบำรุงสายตาเนาะ
ครับอาจารย์อันนี้พริกไทยครับ
เออ อันนี้อันนี้ก็ได้อยู่อันนี้อาจจะได้ปรับปรับหน้ากล่องอีกหน่อย
ครับ ครับ
ข้างในดีแล้วนะ
ครับอาจารย์
อันนี้อันนี้กำลังเริ่มดีเด้อ
ครับ
อันเนี้ย
ครับ
กำลังเริ่มดีแต่ว่ากล่องอะพลังยังไม่ได้
ครับ
เนี่ยเนี่ยกล่องสีเขาไม่ได้มันไม่เรียกคน
อืม ครับ
เออ อันนี้ปรับน้ำมาสามรอบแล้ว
ครับ
นะเออต้องเหลือกินนะ
ครับ
มันยังแรงไปหน่อยคนไม่กล้าเหมือนมันกินได้คนชอบจ้ะ
ครับ
เข้าใจ
ครับ
พวกพวกคอเหล้าขาวชอบเลยจุ๊บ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 
ครับอาจารย์ใช่ครับใช่ครับอาจารย์ครับผม ครับ แล้วบริษัท
บริษัทได้อยู่
ครับ
ทั้งสองบริษัทเลยที่เราจดทะเบียนไว้น่ะเราเลิกไปบริษัทหนึ่งแล้วปิดไปแล้วที่รวมกันนะตอนนั้นน่ะ
ครับ
ที่หุ้นกับใครตอนนั้นน่ะวุ่นวายตอนนั้นน่ะที่เราไปทำให้เขาอะ
อ๋อ ลงรถลงรถครับ
นั่นแหละ
ครับ
วุ่นวาย
ครับ
มีแต่เราออกคนเดียวคนอื่นเขาไม่ได้ออกอะสามคนไม่ได้ทำหาอะไรเลยเอาเอาให้รวยนะ
ใช่ใช่ ครับ ครับ
แต่เมียครบแล้วนะคนเนี้ย
ครับ
จะทำอะไรไหมลูกมีกี่คนอะ
มีสองคนครับอาจารย์
แต่ลูกไอ้คนเล็กไปนอกยัง
ยังครับ
อาจจะไปไอ้เด็กคนนี้ยังไงก็ต้องไปนอกนะ
อันนี้อันนี้ฝากอาจารย์ครับ
ได้ได้โมทนาบุญด้วยเด้อ
รบกวนอาจารย์เปิดโชคลาภวาสนาความสำเร็จให้ผม
ได้ได้บังแน่นอน แล้วยันแดงติดออฟฟิศเพราะออฟฟิศมันสี่แยกเลยไปนิดนึงนะ
ครับ ครับ
ยีนี่เขาดีนะห่วงพี่ห่วงน้องนะแกตายเก้าสิบสี่นะยีนี่ เออ ที่ตายง่ายๆเฮ้ยอย่าไป อย่างเงี้ยเราต้องดีนะเนี่ยมาหาจันแห้วอ่ะ อยู่ดีไปยกสมบัติให้เขาหมดนะตอนหกสิบห้าแล้วมันตายนี่นี่อยู่ต้องเก้าสิบสี่ใครจะยกสมบัติให้ลูกให้หลานเนี่ยเธอต้องดูลายมือด้วย ตอนนี้เพิ่งหกสิบเจ็ดอยู่ต้องเก้าสิบเอ็ดแล้วอีที่เหลือทำไง เหมือนอาจารย์แห้วเกิดพวกนี้โดนรถชน กูเดี้ยงกูทำไงกูจะมีตังค์ที่ไหนอ่ะเออบางคนนะลูกแต่งงานเอาใจเอาใจ อยากให้แม่ผัวก็ลือล่าเอาสิลองสิ เขาจะได้กระแทกหน้าเวลาตัวเองไม่มี ไม่รู้นะใครเป็นศิษย์อาจารย์แห้วต้องฉลาดโง่อยู่ที่อื่นกูไม่เอานะ ให้ทองลูกก็ให้ไปได้แต่ต้องเผื่อเราล่ะไอ้เสื้อขาวเข็ดไม่เข็ดอย่างเงี้ย ระวังนะมึงไอ้เนี่ยอุตส่าห์ตามก็มาดูดวงมึงอะ ถามว่าจ้างว่าดูแพงไหมแพงไหมอีนั่นบอก กูก็ไม่รู้มันบอกเอาเดี๋ยวจะลงให้นะเธอมะเร็งไม่เป็นยกเว้นเบาหวานเห็นไหมไอ้นี่น้ำตาลเยอะเข้าใจไหมเนี่ยผัวยังอยู่เปล่าต่างคนต่างไปแล้วนะจบ จบภพจบชาติกันนะเขาบอกผัวกันแล้วไม่เอากันแล้วนะ เอาเอา จะถามอะไรขายได้ หมดเลย ไม่เกินสี่สิบห้าวันนี้ขายหมดเลยเนี่ย นะอีเลยตลาดก็ขายได้ด้วยอีตลาดนัดอะไรนะเออ เอาขายแล้วแบ่งสี่ส่วนนะ เอาแบ่งสามส่วนโดนตกนะ อีนี่เก่งนะก็แต่งงานไม่มีเงินนะมีพันกว่าบาทเองเนาะ เอาไปที่ เอาโน่นยันแดงนั่นน่ะไปที่ใครอยากได้ยันแดงนะธุรกิจนั่นน่ะ อยากมาอยาก